บัตรราคากับบ่แพง
ซอยหนูเน่
ซอยหนูนะ
พอหนูบ่มีเงินเห็ดบง
พอหนูบ่มีเงินเฮ็ดนาเว้ยซื้อบัตรซอยมาเบิ่งยายลิงอยู่ข้างหลังแน่เด้อจ้า
โธ่ สักทีมากูคือลิงเท่าแต่กูคือมองไหนมึงเบิ่งดีๆกูคือมองไหนกูคือมองไหน
แม่ แม่
เหมือนทุกตรงเลย
<laughs> โธ่
ถือแม่ไผแน่เนาะบนหนึ่งหัน6,000
ง่วยเนาะ
กว่าคนพุ่น
<laughs> กูเสียว่าเขาเจ้าบ่คอมเมนต์วางสัตว์ดอก <laughs> เอ็ดพอเสียหลุดขอบคุณน้องโคครับฝากน้องโคเกียรติศักดิ์ครับอันนี้น้องมิลินน้องอาอาย พี่น้องอยากเบิ้งน้องอาอายร้องเพลงเขากลุ่มด้วยครับเขากลุ่ม
ค่ะพี่น้องคะผู้ใดอยากเบิ่งอีหลาน้อยร้องเพลงนะคะช่วงนี้หลาบ่ออกเลยค่ะเอ้ยออกแล้วแต่ว่าหลาบ่ร้องเพลงนะคะผู้ใดอยากเบิ่งหลาร้องเพลงซื้อบัตรค่ะ
งงบ่พี่น้องงงน้ำมันบ่ <laughs> เอาไหมลูกซาซาลูกซาซา หนึ่งสองสาม
ผู้ใด อยากเบิ่งอีหลา ซื้อบัตรเด้อค่ะ
มาเบาคือพอสมัยข้างเงี้ยวๆ
บ่แมนบ่แมน
เพราะเป็นพอสมัยข้างเง่าพอสมัยตอนเมื่อสมัยดอกพอตอนออกของผ้าตัดไม่ไหม เขียว เขียวน้ำ กินน้ำให้พอ
หิวน้ำมาธรรมดาเจ้ามาเห็นท่าแหนตีนไก่ในขอบปุ่นหมู่บ้านนี่ทั้งเก็บปากทั้งแหน
เฮ้ยใครตัวแห่นตีนไก่อันกินเข่านะไหมกินข้าวต้มมันเพราะเริ่มต้นเริ่มกินข้าวดิตักเข่ามา ย่อยโซดโซด
คุณย่า
ฮะ
ขนขี้ตะแลออกเมื่อกี้
โอ้ยมันถ่วงเอียงกันดูดิมันอยู่ทางไหนผู้ได้ละลูกจ๋า เทเจ้าของดูมีบ่ดิ <laughs> นะครับจะได้ฝากพี่น้องไว้นะครับสำหรับกลุ่มปิดของเฮ้ามือนี้นะครับบัตรเพียงแค่129
ไม่มีค่ะ
บาทเท่านั้นเองราคาไม่แพงเนาะนะครับมาเบิงเอาความสนุกสนานความมีแห้งน้ำกันแม่นบ่น้องอ้วะ
<laughs> เอา
บัตร129 บาท
บัตร 129 บาทนะคะ
จะก็เรียนเชิญนะครับคนที่เข้ามาดูอยู่ตอนนี้ 6,000 กว่าคนบอก 6,000 กว่าคนที่ดูอยู่ตอนนี้อีหลาบอกพี่น้องในลูกซื้อบัตรนะคะ
พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรด้วยค่ะ
สนับสนุนกลุ่มปิดเท่าแน่
สนับสนุนกลุ่มปิดหนูแน่
บัตรราคากับบ่แพง
ฮะ
บัตรราคากับบ่แพง
บัตรราคากับแพงแพง
ว้าย เอาหยังมาแพง
บัตร
129 บาทนึงลูกบ่แพงลูกบัตรราคากับบ่แพง
ค่ะ บัตรราคากับบ่แพง
ซอยหนูเน่
ซอยหนูนะ
พอหนูบ่มีเงินเห็ดบง
พอหนูบ่มีเงินเฮ็ดนาเว้ย
เห็ด <laughs>
อู้ลูกคือท่านพอแท้
กูพอใจหลาย <laughs> พี่น้อง ซื้อบัตรได้เด้อจ้า คือว่าบัตรต่อ
ฮะ
ซื้อบัตรได้เด้อจ้า
พี่น้องซื้อบัตรนะเด้อจ้า
ที่
เบิ่งอยู่นี่ผู้เฒ่านี่พาเด็กหน่อยเป็นบ้าอยู่นี่
เออกลับมาเซิร์ชส่วนพี่น้องซื้อบัตรกลุ่มปิดนี่ล่ะ
อย่าลืมซื้อบัตรนะจ้า
เออจะลืมซื้อบัตรได้จ้าเอาเว้าดู ให้ลูกอีไม้เว้าในสู เว้า
เชิญชวนพี่น้องซื้อบัตรหนู
ซื้อบัตรซอยมาเบิ่งยายลิงอยู่ข้างหลังแน่เด้อจ้า
เอียงก่อน ใจหยังก่อน
ซื้อบัตรซอยมาเบิงยายลิงอยู่ข้างหลังได้เด้อจ้าพะนะโอ้
อู้ พูดน้อยๆแต่ต่อยหนักนะเราเนี่ย
ผู้พอใจก็พอใจ
เงินไทยเงินขาดเนาะ
ว่าเป็นไตออกน้ำได้เรียนเป็นเหรอ
เออยังวะเอาไปมาจักหน่อยมันสิขาเฮาผู้ได้อ้ายถ้าเบิ่งเด้อโอ้เฮ็ดดีเนาะเนาะจะได้ก็ฝากไว้เด้อจ้าสำหรับกลุ่มปิดมื้อนี้พี่น้องผู้ใดถ้าได้ซื้อบัตรฝากเขาไปซื้อเด้อราคาบ่แพง
ค่ะ บ่ได้ให้เบิ่งฟรีเด้อค่ะ
<laughs> ไว้เบิ่งฟรีติ เอาวันนี้ขอบคุณโสมโอทีนะครับขอบคุณบริษัทคำคูณนะครับที่ เอาเครื่องดื่มจากโสมโอทีนะครับมาแจกให้ครับน้องๆสุภูทุกคน พี่เอมี่ข้างบนไหม ฮะเอา <laughs> ไหนโสมโอทีมาดูหน่อยสิ
สมมติที่
ข้างหลังค่ะข้างหลังค่ะ
อยู่ข้างนอกก็มี
ข้างหลังค่ะวันนี้ <coughs> อยากจะประกาศให้ทุกคนได้รับทราบนะครับว่าโสมโอทีจะร่วมเดินทางและสนับสนุนหมอลำเสียงวิหคปี 5 นะครับ
เอ
ขอบพระคุณนะครับขอบคุณพี่แหม่มนะครับขอบคุณ ทีมงานจากบริษัทคำคูณนะครับที่เอาสปอนเซอร์ดีๆมาให้เรานะครับโอ้คือแท้ละ <laughs> ไอคือแท้คือถือคือแท้แต่นี่ ว่ามันไพ่พวกสะท้อน <laughs> เพจคือแต่จะได้เอานะครับจะได้กะฝากไว้นะครับพี่น้องใครที่เดินทางมารับชมนะครับการแสดงนะครับในสตูดิโอนะครับเราก็มีเครื่องดื่มโสมโอทีไว้แจกไว้ให้กับแฟนๆได้ดื่มนะครับเพื่อที่จะเป็นเครื่องดื่มที่ทำให้รู้สึกสดชื่นส่วนตัว
ครับ
กระปี้กระเป๋านะครับสำหรับพี่น้องราคาก็ไม่แพงขวดละ10 บาทโอ้ นะครับถ้าซื้อทั่วๆไปขวดละ10 บาทนะครับแต่ว่าวันนี้เรามีมาแจกนะครับพี่เอมี่พร้อมกับทีมงานจากบริษัทคำคูณมาแจกนะครับโสมโอทีนะครับปุณเดออาจารย์ดนตรีผู้กินหลายๆนะครับโอ้ ถึง โสมถึงปะนอ
โสมโอที่นี่ดีอีหลีเพราะโสมโอที่ดีอีหลีครับเพราะว่ามือเศร้านี่น้องๆแดนเซอร์นอน8
ฮะ
โมงเกือบทุกคนเลย
<laughs>
กินแล้วมีประโยชน์กับพี่กระเป๋า
ครับก็
คุณย่าคำคิงคะ
ครับผม
ยืนดีๆให้มันแมนๆหน่อยค่ะ
ย่าแมนสุดแล้วอุ้ยครับผมย่าแมนสุดแล้วครับเนี่ย
เมื่อกี้มันแตกสาวค่ะ
ไม่ย่าปวดขาย่าก็เลยย่อลง
สมโอทีอาจารย์ต่อมันอาจจะเป็นคนละกลิ่นเนาะนะกลิ่นโอทีของ อาจารย์ต่อก็จะไอของสมโอทีเขาจะเป็น หอมๆเนาะนะครับแต่ว่าขวดโสมโอทีอาจารย์ต่อทำไมเป็นกลิ่นหินหินอะไรอย่างเงี้ยแบบ น้อยเหมือนน้อยทิ้งอะไรประมาณนี้เลยนะ เหล่าขาว <laughs> เอาพี่น้องเชิญชวนพี่น้องเขากลุ่มปิดนะครับบัตร129 บาทราคาไม่แพงสนับสนุนหมอลำเสียงมีหงได้ด้วยครับเด้อพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับสำหรับผู้ที่ เบิ่งไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้เว้าดูสูกูเมย
ว้าว
ต่อไป
อันนี้ก็เลยเนาะแม่นแล้วครับพี่น้องครับพี่น้องที่รับชมอยู่ทั้งบ้าน 6,000 กว่าคนนะครับพี่น้องถ้าซื้อบัตรทุกคนนะครับบัตร1ใบนะครับเท่ากับการให้กำลังใจทีมงานศิลปินเสียงวิหกในปีหานะครับในการทำ theater นะครับเป็นปีที่2อยู่กับ EP ที่2พี่น้องซอยกันนะครับซื้อบัตรคนละใบ129 บาทนะครับเข้ากลุ่มปิดมาเบิ่งการแสดงมาเบิ่งคอนเสิร์ตของเฮานะครับกับโชว์นะครับละครนะครับสุดพิเศษมือนี้ลูกเทวดาบทบาทการแสดงของน้องๆมาใหม่แน่มาเก่าแน่นะครับจะได้เห็น
เรื่องยังก่อ
ลูกเทวดาครับ
ลูกเทวดา
แมนครับ
เรื่องลูกเทวดาเอาลูกเทวดาแบบใดคือมีปอบ
แมน เอา
ได้ยินข่าวมา ได้ยินข่าวดิ
เจ้ากระเสียหายมันมีตั้งแต่ลูกเทวดาคนลนกันสิว่ามิตร พยานแวดล้อมพยานขังเคียงเทวดาทรงลูกลงมาเกิดทรงมาเทวดามาปราบปอบก็สิมีอยู่ตัว
เอาเทวดากับนรกมันอยู่คนละหม่องกันดิ
เป็นยังบัดนี้
เอาคือมีหอดเทวดาคือมีปอบพร้อมสะดอก
มันเป็นสิ่งเสื่อมโยงกันเนาะ
เจ้าไปเถียงกับผู้เขียนพูน่ะ
ดี ดี
พูดผู้เขียนนางปิดหนาอยู่พูด
มือแรงประกาศถึงนักแสดงทุกคนนะใครอยู่ทีมปอบกูจะเข้าทีมนั้นวันนี้เลย
มิตรจงอ่าง
ไม่เข้าทีมหนูเหรอคะ
ไม่รู้ย่าไม่รู้แต่ย่าจะเข้าทีมปอบย่าอยากเป็นปอบไม่ได้เล่นปอบนานแล้ว
อย่าแลบลิ้นหลายมันคือ
เอา ยังก่อนลูก
อย่าแลบลิ้นหลายมันคือ
อย่าแลบลิ้นหลายมันคือ ลูกออดจะเอาหลานจะไปเด้
ป้าสันมาไป
มันตอดกวดโพด
จะไหนจะมาปราบย่านุได้คักแต่แน่แต่บัดนี้
เอาพี่น้องครับสีน้ำผ้าพี่น้องเข้าสู่กลุ่มปิดไผ่ท่านได้ซื้อบัตรฝ้าวซื้อบัตรเข้ารับชมแอดมินรอตอบเลยนะครับตอนนี้แอดมินรอตอบอยู่แล้วขอให้แฟนๆซื้อบัตรราคา129 บาทลิงก์ปักหมุดด้านล่างนะครับ ขั้นตอนการเข้ากลุ่มนะครับวิธีง่ายๆเลยครับนั่นก็คือลิงก์ปักหมุดด้านล่างตัวหนังสือที่มันบอแลนนะครับกดตรงนี้พอกดปั๊บมันจะไปเข้า มันจะไปเข้าแชทนะครับ เพจหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร พอเด้งเข้าตรงนั้นปั๊บใช่ไหมครับ คุณจะเห็นเลขบัญชี พอคุณเห็นเลขบัญชีแล้วโอนเงินสิครับ ต้องโอนเงินเท่านั้นนะครับ โอนเงินแล้วโอนเงินเสร็จส่งสลิปเข้าไปในแชทนั้น พอส่งสลิปเข้าไปในแชทนั้นแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ของเราก็จะส่งลิงก์ให้นะครับ พอส่งลิงก์ปึ๊บขึ้นไป มันจะเขียนข้างล่างว่าเข้ากลุ่ม เข้าร่วมกลุ่ม หรือว่ากรุ๊ป ภาษาอังกฤษคือกรุ๊ป ถ้าเป็นภาษาไทยเข้าร่วมกลุ่ม กดตรงคำว่าเข้าร่วมกลุ่ม กดแล้วอยู่ซื่อๆ อย่าปากอย่าติง โอเคบอนะครับ เขาสิอนุมัติ พออนุมัติปั๊บ มันจะเด้งไปหาตรงที่คุณดูเราได้ทันที โอเคไหมคะ หลังจากที่เราไลฟ์เสร็จนะครับ มันจะไปอยู่ตรงคำว่าแนะนำนะจ๊ะ โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะ สำหรับทุกคนอย่าลืมเข้ากลุ่มปิดวันนี้บัตร 129 บาท เจอกันในกลุ่มปิดไลฟ์เธียเตอร์ปี 2 ครั้งที่ 2 เชิญจ้า